อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีวัน อังคารนะครับที่ยี่สิบสี่ มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มกับสิบห้านาที นะครับนี่ไม้ตอลีลาก็ยังมีนะ นี่สามต้นนี้ สามต้นนี้ใครจะเอาตอลีลานะครับสามต้นนี้ก็ขอพันห้านะครับสามต้นนี้ขอพันห้า ค่าส่งก็ร้อยหนึ่งสี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้นะมีเหลืองทรัพย์เจริญมีตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้ยังไม่ให้ดอกเลยไม่รู้อะไรเนี่ยตอลีลาแล้วก็อันนี้ดอกร่วงหมดแล้วนะครับสี่ต้นนี้ ถอนส่งนะขอพันหนึ่งขอค่าส่งร้อยหนึ่งใครจะเอาก็ทักไปมาเป็นตอลีลานะ เอาไปทำต่อกันเองนะครับก็คือบางตัวย้ายร้านแล้วเริ่มทยอยย้ายย้ายแล้ว นะครับก็เนี่ยขอพันหนึ่งขอค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ก็สามต้นขอพันห้าค่าส่งร้อยหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี มี หน้าวังพวกนี้นะครับไซส์กระถางแปดสิบ นะครับอันนี้มันก็จะย่อมหน่อยเนาะย่อมในที่นี้ก็คือเต็มแปดสิบแหละนะครับไม้ใหญ่ <laughs> ขนาดนี้ก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นี่ ต้นละ สามพัน ค่าส่งสามร้อยนะครับแล้วนี่เพชรอีสาน นะครับอันนี้ก็ต้นละ สามพัน ค่าส่งสามร้อยให้ดอกดีนะครับกินปุ๋ยขี้ไก่เป็นเป็นชีวิตจิตใจนะครับนี่คือปุ๋ยขี้ไก่ นะครับนี่คือรากเต็มกระถางนะที่ที่ต้องยกลอยขึ้นมาไม่ใช่อะไรนะรากมันเต็ม นะครับจริงๆมันต้องใส่กระถางก้นลึกแต่บางโตคือ กระถางก้นลึกมันแพงอ่ะใบละพันห้าอย่างนี้มันเพิ่งใบละแปดร้อยเอง นะครับก็ใส่อย่างนี้ดีกว่า นะครับก็คือแต่ว่ารากมันเยอะอ่ะมันมันมาจากกระถางเมตรอ่ะบางโตก็เลยต้องลอยๆอย่างนี้หน่อย นะครับนี่ หน้าวังอันนี้สวยเลยนะเดิมๆเลยนะครับเป็นรากธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยสวยสวยงาม สวยงามก็ไปตัดทดนิดนึงก็ได้ครับนี่แต่ต้นนี้ขอเจ็ดพันต้นนี้เป็นต้นเจ้าคุณปู่แก่ เป็นแบบ ดั้งเดิมจริงๆเลยนะครับก็คือ จากพ่อเอ้าจากแม่ที่มาจากที่ซาอุเลยนะครับก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้ก็ขอเจ็ดพันนะครับขอค่าส่งก็สามร้อยนะครับ อันนี้ก็นี่ อันนี้คือรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนี่ก็ขอเจ็ดพันขอค่าส่งก็เอ้ยขอ <coughs> ตัวนี้เท่าไหร่สามพันเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ขอเจ็ดพันเนี่ย ดอกเป็นกระจับสวยมากนะครับเนี่ย ดูกิ่งก้านทรงเก่าแก่เก่าแก่ความเก่าความเก่าอันนี้พี่เกสรรับแล้วนะครับ ต้นนี้พี่เกสรก็รับแล้วนะครับนี่ ต้นนี้พี่เกสรก็รับแล้วนะครับใช่ไหมเออ ต้นนี้เมื่อวานก็พี่เกสรมานะครับพี่เกสรมาก็รับแล้วนะครับ รับไปหลายต้นรับไปหลายต้นนะครับนี่ ก็ ก็ท่านใดสนใจอ้าวยังมีอ่านี่พี่เกสรก็รับแล้วนะครับก็เท่ากับมีต้นนี้เนี่ยต้นนี้ขอห้าพัน นะครับห้าพันค่าส่งก็ ห้าร้อยนะครับต้นนี้ใหญ่มากสวยใหญ่มากเลยสวยอันนี้ก็ของคุณพี่ อะไรนะ เอ่อจำชื่อไม่ได้ละ เนี่ยบางโตไม่ไม่ค่อยจำชื่อลูกค้าขออภัยจริงๆครับบางโตนี่ นี่นิสัยไม่ดีอย่างหนึ่งคือไม่ค่อยจำชื่อลูกค้านะครับก็บางทีคุย คือรู้ว่าใครอันไหนนะครับว่าต้นนี้เป็นของใครอะไรแต่ว่าจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้บางทีมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ดีเลยอ่ะ คือไม่ดีเลยในที่นี้ก็คือว่ามันทำให้กลายเป็นว่าเออไม่ไม่จำหน่อย นะครับเดี๋ยว ชื่อเอ่อคุณพรจันทร์นะครับเนี่ยต้นนี้สวยมากต้นนี้ แล้วก็มีแคคตัสอีกสองชุดแล้วก็มี เอ่อหางลิงอีกกระถางใหญ่กระถางหนึ่งนะครับ นะครับไปดูถอนไม้เดี๋ยวนะครับบางโตแป๊บหนึ่งบางโตไปเอา list แป๊บหนึ่งนะครับ ว่าดูว่าถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับ อ่ะมาแล้วไปดู วันนี้มีมีถอนแต่โป้ยเซียนเนาะเดี๋ยวบางโตขยับขยับกล้องนิดนึงอ่ะวันนี้มีถอนแต่โป้ยเซียน นะครับแป๊บนึงนะ อ่าวันนี้มีถอนแต่โป้ยเซียนนะครับโป้ยเซียนสวยๆก็ยังมีเยอะนะครับนี่ก็ของคุณ อันนี้ชื่ออะไรเนี่ยเตรียมตัวส่งละของคุณ เอส ยู สูนะครับในในไลน์แอดก็ห้าต้นนี้ห้าต้นนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้นะนี่แล้วก็ของคุณพี่คุณพี่สีนะครับก็สี่ต้นนี้ตามที่เลือกในรูปนะครับนี่ แยกออกมาแล้วอู้ดอกสวย โอ้ยสวยสวย นะครับนี่ใครจะเอาใครจะเอาแบบนี้ก็มีอีกนะ นี่มีอีกนะก็จัดตามนี้เลยนะครับมีเนี่ย อันนี้คืออะไรอันนี้คือตัวพระรามสาม อันนี้พระรามสอง นะครับมีหลาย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 ชื่อเนี่ยก็อมอันนี้ขาวอมเหลืองอมชมพูอันนี้ขาวอมเหลืองอันนี้ขาวล้วนเนี่ยอันนี้พระรามหนึ่งเป็นไง นะครับอันนี้ก็ชมพูสวยก็สับปะรดสีลอนโดนะครับ ห้าต้นห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งนะครับโป๊ยเซียนสวยๆห้าต้นห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งเหมือนกันค่าสีค่าลายค่าแบบสวยๆแล้วก็ นี่แล้วก็อะไรนะนี่ เอ่อพญานาคราชนะครับว่านว่านเป็นว่านชนิดหนึ่งนะครับก็ ต้นละร้อยห้าต้นห้าร้อยค่าส่งร้อยหนึ่งผสมได้นะเอาอันนี้หนึ่งต้นโป้ยเซียนหนึ่งต้นพญานาคราชสองต้นสับปะรด สีลอนโด สักสองต้นอย่างเงี้ยได้ครับนี่แล้วก็นี่ชวนชมก็มีอีกห้าต้นนี้ ใครรับห้าต้นนี้ ก็ ถอนส่งก็ห้าต้นนี้มันโตส่งฟรีเลยแล้วกันนี่ใครจะเอาถอนส่งโอ้ต้นมันใหญ่มากมันใหญ่มากเนี่ยดูดิเต็มกระถางหกนิ้วแล้วนะครับเนี่ยใครจะถอนส่งก็บางตัวส่งให้ฟรีเลยมีห้าต้นนี้ที่ติดดอกนะนอกนั้นก็ยังไม่ติดดอกนะครับใครส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งปกติครับร้อยหนึ่ง นะครับถ้าถอนส่งบางตัวส่งให้ฟรีเลยมีห้าต้นนี้แหละนอกนั้นลูกค้ารับหมดแล้ว นะครับแล้วก็นี่ ไซส์สิบเอ็ดนิ้ว นะครับเนี่ย ต้นละสามร้อยค่าส่งก็ต้นละแปดสิบนะครับสามต้นเก้าร้อยค่าส่งร้อยห้าสิบนะครับก็ท่านใดสนใจทักทายมานะครับไม้ปี๊บอ่ะอันนี้ก็ยังอยู่นะนี่ สองต้นนี้ขอสามร้อยรวมค่าส่งส่งทั้งกระถางนะขอสามร้อยรวมส่งทั้งกระถางให้เลยเนี่ยสองต้นนี้นะครับมีแค่นี้แหละ เพราะว่าไม่ได้เข้าไปเอานี่แล้วก็ไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนี่ห้าต้นห้าต้นพันโอ้ดอกสวย ห้าต้นพัน ค่าส่งร้อยหนึ่งเนี่ย นะครับใครจะเอาโอ้ยใหญ่ๆสวยๆแหละนะครับอันนี้ก็มีอีกเนี่ย นี่มีกี่ต้นเนี่ย ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ อ้าวใครจะเอาเหมาทั้งหมดนี่ เหมาทั้งหมดนี่เลยนะ มันมีต้นนี้เป็นรอยอยู่หน่อยเนาะเนี่ย สิบสี่ต้นนี้ ใครจะเอา สิบสี่ต้นนี้บางโตขอสองพัน ค่าส่งให้บางโต สองร้อยแล้วกันเนาะ โอ้ถูกมากๆอ่ะดูแต่ละต้นดอกมันกำลังมานี่ สวยมากนี่นี่ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วนะนี่ นี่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 อะไรนะเนี่ยนี่ อ่า เนื้อนวลเนื้อนวลเนี่ยเป็นตัวดอกซ้อนนะบางตัวมีดอกชั้นเดียวแต่ตัวดอกซ้อนมีอันนี้ นะครับมีเนื้อนวล แล้วก็มีดอกตัวนี้ จำชื่อไม่ได้จริงๆมันเป็นตัวดอกหอมแต่ว่าอย่างเงี้ยจะไม่หอม ถ้าเป็นตัวดอกหอมคือเนี่ยกลีบดอกเนี่ยจะเป็นสีนี้ทั้งข้างในข้างนอกดอกจะหอมแต่อันนี้กลีบดอกข้างนอกเป็นออกขาวนี้จะไม่หอม นะครับก็จะมีอยู่ตรงไหนอะจำไม่ได้แล้วมันมีอยู่ต้นหนึ่งหลงอยู่ นะครับเนี่ยสิบสี่ต้นนี้ สิบสี่ต้นนี้ใครจะเหมาขอสองพัน ค่าส่งให้บางตัวสองร้อยถ้าห้าต้นนี้ก็พันเดียว นะครับค่าส่งก็ร้อยหนึ่งสิบสี่ต้นเลยนะเอาไปให้หมด นะครับสิบสี่ต้นนี้ขอสองพันค่าส่งก็สองร้อยนะครับ แล้วก็ อะไรอ่ะไม้ปี๊บอ๋อไม้ปี๊บ มาดูไม้ปี๊บใครจะเอาไม้ปี๊บทักมาเด้อนะครับทักมาเด้อ ไม้ปี๊บนี่โตลงลายต้นไว้ดูเลขเอา นี่สีขาวนี่ดูตอนคลิปเมื่อตอนบ่ายนี่สามสิบห้าเนี่ยโหใหญ่บะลุ่มบะล่ำนี่สามสิบห้าบางตัวเอาเฉพาะติดดอกที่ขายนะสามสิบห้า สามสิบสี่นี่ ดอกสวยมากต้นที่สามสิบสี่ นะครับสามสิบสามนี่ดอกกำลังมาเลยนะครับนี่อันนี้ก็นี่สามสิบสาม นะครับ นี่อันนี้ยังไม่ติดดอกก็ไม่ได้ขายนะ สามสิบสามแล้วก็สามสิบหกนี่กำลังจะบานพรุ่งนี้บานแล้วนี่สามสิบหก อันนี้เท่าไหร่ นี่สามสิบสองนะครับดูดูตอนที่บังโตลงเมื่อเมื่ออะไรสิบเอ็ดโมงใช่ไหมเนี่ย สามสิบ อันนี้ต้นที่สามสิบสองเนี่ยนะครับ แล้วก็สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดสวยมากสามสิบเอ็ดมีสามสี บาครบแล้วเนี่ย สีของตอด้วยเป็นสี่สีนะมีไฉไล มีแดงพญาเพิ่มทรัพย์แล้วก็มีชมพูตัวนี้นี่สีของตอยังไม่มานะครับนี่สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ <coughs> สามสิบ นี่สามสิบ สามสิบนี่เป็นรอยตรงนี้นิดนึงนี่เป็นรอยทำรากนะครับนี่ มีม่วงตัวนี้นะครับสามสิบแล้วก็มีตัวนี้นะครับนี่สามสิบ ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ามีตัวนี้ระฆังทองนะครับแล้วก็มีสีของตอ ยี่สิบแปดนะครับก็มีตัวแดงแดงขอบดำตัวนี้ นะครับอีกยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดอยู่แถวไหน ดอกสวยนี่ นี่ลงยัง อันนี้ยังไม่ได้ลงนะเนี่ยไอ้ที่ไม่มีเลขก็คือไม่ได้ลง นะครับนี่ อ่านี่ยี่สิบเจ็ดนี่สีของตอแล้วก็มีเหลืองตัวนี้นะครับยี่สิบเจ็ด ยี่ยี่สิบ นี่สวยมากเลย ยี่สิบห้านี่ยี่สิบห้านี่ม่วงดำ แล้วก็แดงขอบดำนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกนี่ สวยมากอันนี้สวยมากนี่ ดูดอกนี่สวยมากยี่สิบหก นะครับแล้วก็ ไล่ดูเลยนี่ ยี่สิบ ยี่สิบสามเหรอ ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบสองนี่ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสาม ก็เป็นเป็นเหลืองนี้ นะครับดอกนี้อาจจะมาไม่เท่าไหร่แต่โขดนี่แม่งโคตรใหญ่อ่ะนี่ยี่สิบสอง ดอกก็ทยอยมานะครับนี่ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบหนึ่งเนี่ยดอกสวยมากดอกสวยมากยี่สิบหนึ่ง อันนี้ล่ะ อ่ะ ยี่สิบนะครับเป็นม่วงดำแล้วก็ขาว ดูในคลิป อันนี้คลิปเมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อวันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยแหละครับนี่ แล้วก็ลงนะครับลงไว้ แล้วก็มีอันนี้หกต้นหกต้นพันเนาะ หกต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งเป็นไม้ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วมีลูกไม้อยู่ต้นหนึ่งสองต้น มีใบด่างนะครับมีม่วงดำมีชมพูทรัพย์เจริญแล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์นะครับเนี่ย เนี่ยไม้พวกเนี้ยกระถางแปดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยที่เอาไปขายตรงนู้นอ่ะเนี่ยไม้ริมกำแพงก็จะมีพวกลูกไม้มีพวกอะไรไม้สีแปลกๆที่มันโตได้มามันก็เสียบเสียบไว้นะครับใครชอบสนใจก็ทักทายมา อ้าวใครต้องการน้ำมันเหลืองแม่อ้อย นี่ สรรพคุณดีๆราคาโดนๆนะครับขวดละร้อย นะครับขวดละร้อยเองนะครับไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับ อ่ากำไรก็เอาเก็บไว้ทำบุญ นะครับ ก็กำไรไม่เยอะหรอกเพราะขายกันราคานี้นะครับมาตั้งนานแล้วนะครับกี่ปีแล้วสี่ปีก็ราคานี้นะครับเนี่ย ของมันขึ้นทุกอย่างเลยนะบางโตตอนบางนี้บางโตมันก็ซื้อขวดไปซื้ออะไรไปซื้อ เอ่อไปซื้อพวกตัวตัวอะไรเขาเรียกอะไรตัวที่ สมุนไพรที่มาทำอ่ะ ว่ามันขึ้นหมดเลยขึ้นขึ้นขึ้นเป็นร้อยสองร้อยเออโชคดีครับโชคดีคุณกบกลับละนะครับหมดงานละ นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยกันหน่อยหลายวันนะครับเพราะทยอยขนเพราะต้องเข็นรถเข้าไป นะครับเข็นเข็นเอารถเข้ามารถ รถบางโตเข้ามามันก็ขนได้เยอะแหละแต่มันต้องไปยกขึ้นยกลงเขาก็บอกไม่เอาใส่รถเข็นไปง่ายกว่าไม่เสียเวลานะครับขนได้น้อยแต่ว่าไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยเท่าไหร่ก็ขนกันหกเจ็ดเที่ยว หกเจ็ดเที่ยวยังดูดูเหมือนไม่มีอะไรเอาไปเลยแต่เต็มเริ่มเต็มแล้วนะครับเพราะว่าของที่มันกองอยู่ข้างหลังมันเยอะ น้ำมันเหลืองแม่อ้อยสรรพคุณดีๆราคาโดนๆนะครับ แก้อาการวิงเวียนศีรษะหน้ามืดเป็นลม นะครับสูดดมชื่นใจนะครับแก้แมลงสัตว์กัดต่อยน้ำร้อนลวกไฟไหม้ได้ดี นะครับแล้วก็ เส้นปิ๊กเส้นตึงอย่างเงี้ยคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเออได้ดีนะครับแล้วก็ ชื่นใจอ่ะชื่นใจพอเอาทาจมูกอะไรเงี้ยมันจะเป็นเย็นๆบางตัวร้อนๆที่มันจะเอาโตจะเอามาทาตามจักแร้ ตามเสื้อตามอะไรตามผิวให้มันเย็น นะครับบางตัวจะใช้แบบ ไม่รู้ถูกประเภทหรือเปล่านะครับก็คือทาจมูกชื่นใจแล้วก็บีบขมับตอนร้อนๆปวดหัว แล้วก็เอามาทาตามตัวตามข้อพับตามอะไรให้มันเย็นๆเพราะว่าอากาศมันร้อนอ่ะมันก็ทาให้มันเย็นๆขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับใครสั่งต้นไม้ก็รบกวนสั่งไปด้วย สิบสองขวดพันบาทนะครับก็ซื้อเท่ากับว่าซื้อสิบแถมสองแหละสิบสองขวดพันบาทส่งฟรีนะบางโตจัดค่าส่งให้เลย นะครับส่งฟรีส่งพัสดุให้ฟรีนะครับ ของดีอะ ราคาโดนๆด้วยนะครับแล้วก็เป็นของไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านอ่ะ ต้นนี้สวยไหมดอกแดง ดอกแดงคู่กับน้ำมันแม่อ้อยนะครับเนี่ย เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านซึ่ง แม่อ้อยเขาอยากให้ดำรงคงอยู่บางโตกับลูกๆและล่ะหลานๆก็ตกลงกันว่า จะ ให้น้ำมันเหลืองแม่อ้อยเนี่ยได้ดำรงคงอยู่ให้โลดแล่นให้ ลูกค้าที่เอาไปใช้ได้สุขภาพดีกันต่อไปนะครับเพราะว่าสูตรเนี่ยเป็นสูตรที่แม่แม่อ้อยเขาจัดทำขึ้นมาแล้วก็ไม่เหมือนใครนะครับไม่เหมือนใครบางโตก็ไปลองทุกที่แล้วเขาจะมีสูตรครูบาอาจารย์อันนู้นอันนี้แต่ของแม่อ้อยนี่ไม่เหมือนใครแล้วก็เป็นสูตรภูมิปัญญาพื้นบ้านจริงๆ นะครับเนี่ยนะครับบางโตก็จะบางโตแล้วก็ทีมงานแล้วก็ลูกหลานก็จะรักษาสูตรอันนี้เอาไว้นะครับเพราะมันหอมชื่นใจมันหอมไม่เหมือนชาวบ้านอันนี้ก็คือลูกค้าไปลองดูได้เลยนะครับลองดูได้เลยมันหอมไม่เหมือนคนอื่นอ่ะแล้วก็มันเย็นไม่เหมือนคนอื่นอ่ะเพราะว่าเราใส่แม่อ้อยเขาใส่สมุนไพร เยอะเข้มข้นนะครับนี่ดูได้เลยว่าเข้มข้นขนาดไหนดูดิ เป็นตัวน้ำมันเป็นตัวแบบมันจะไม่ใสๆมันจะไม่จางๆดูดิเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่จางๆนะมันจะเป็นแบบ นะ เนี่ยดูตัวเครื่องสมุนไพรดิจะเห็นเลยนะครับก็คือจะเป็นอะไรที่เข้มข้นบ้านๆเลยนะครับดีๆเลยอ่ะนะครับก็คือ ขวดละร้อยนี่คือโอ้โหอัดแน่นอัดแน่นมาก จริงๆคือเอาไปเอาไปเติมน้ำมันมะพร้าวนี่คือขวดหนึ่งไปเติมน้ำมันมะพร้าวก็คือได้เป็นสองขวดเลยนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรความหอมอะไรนี่ไม่ได้หายไปเลยนะเหมือนเดิมเลยบางโตลองทำแล้วบางโตก็บอกแม่อ้อยเอาตอนนั้นน่ะคือบางโตลองทำแล้วคือเอาหนึ่งขวดเนี่ยแล้วเอาน้ำมันมะพร้าวใส่ก็ทำได้เป็นสองขวดเลย ก็ไปบอกแม่อ้อยว่ามันมันมันเบิ้ลได้เลยนะมันคือหนึ่งต่อหนึ่งได้อีกขวดเลยนะแม่อ้อยเขาบอกไม่เอา คือตัวตัวสรรพคุณมันจะหายไปคือตัวยาพอเราไปทาแก้อะไรอะแมลงสัตว์กัดต่อยอะ มันจะไม่เหมือนกับตัวยาที่เข้มข้นอย่างนี้คือมันมันดับพิษได้น้อยไงเพราะมันกลายเป็นว่ามีน้ำมันมะพร้าวเยอะ นะครับก็เลยแม่อ้อยก็ยืนหยัดอย่างเงี้ยกำไรน้อยบางโตไปซื้อของเองบางโตและลูกๆไปซื้อของเองสรุปก็คือ ถ้าเอาจริงๆเลยอ่ะก็คือขวดนึงเนี่ยต้นทุนอ่ะตกอยู่ที่ รวมขวดรวมอะไรด้วยเนี่ยโอ้ ตกอยู่ที่เท่าไหร่ เจ็ดจะเจ็ดสิบบาทอยู่แล้วอ่ะนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่า มันซื้อในปริมาณที่เยอะนะครับสมุนไพรบางตัวโลเป็นพันเลยนะ โลเป็นพันสองพันมีอะไรบางตัวจำชื่อไม่ได้อ่ะที่โลนึงอ่ะสามพันห้าแต่เราซื้อทีละสองขีดเพราะว่าสองขีดนี้จะทำได้สามร้อยขวดนะครับตามสูตรที่แม่อ้อยเขาทำเลยนะ เพราะนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างจะคงสภาพเดิมความหอมรายละเอียดทุกอย่างจะเหมือนเดิมราคาขึ้นแต่บางโตแล้วก็ลูกๆไม่ไม่ไม่ลดไม่ลด เขาเรียกอะไรไม่ลดสรรพคุณทางยานะครับก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็ฝากช่วยกันสั่งเลยครับของดีๆของโดนๆบางโตกล้าเอาหัวเป็นประกันเลยและกล้าเอาความเป็นชวนชมบางโตเป็นประกันเลยของเขาดีจริง นะครับถ้าไม่ดีจริงนี่บางโตไม่เอามาใช้แล้วก็ใช้กับ แก้ลำมะนาดเหงือกบวมปวดฟันได้นะนะครับเพราะมันในตัวเนี้ยมันมีมันเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มี ไม่มีเคมีเลยอ่ะไม่มีสารเคมีเลยไม่ไม่มียาสเตียรอยด์ไม่มีอะไรเลยนะครับเป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็ กรรมวิธีการทำก็สกัดเย็นโอ้ยยากนะครับก็ต้องยอมรับว่ากรรมวิธีมันเยอะนะครับบางตัวยังแบบ ไหวไหมวะ <laughs> แต่ว่าด้วยความที่ว่าอ่ะมันเป็นมรดกตกทอดแล้วกันบางตัวพูดใช้คำนี้มันเป็นมรดกตกทอดจากแม่เราเพราะนั้นเราก็ ทำต่อเพื่อให้มันสืบสืบลูกสืบหลานไปแล้วกันนะครับหมดบางโตไปแล้วหรือหมดลูกๆหลานๆแล้วใครจะลูกเหลนหลนจะทำต่อไม่ทำต่อก็เรื่องของเขา แต่บางโตรับปากแม่อ้อยเขาเขาไว้แล้วว่าเออบางโตจะทำต่อ ลูกๆจะทำต่อก็ทำนะครับเพราะว่าแม่อ้อยเขาสั่งเอาไว้ว่าถ้าเขาไม่อยู่แล้วให้ทำต่อนะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นของดีจริงๆนะครับก็สิบสองขวด สิบสองขวดพันบาทนะครับขวดละร้อยนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจจะมี packing เล็กกว่านี้ซึ่งจะน่าจะขายขวดละหกสิบอะไรเงี้ยดูเรื่อง packing ก่อนเพราะว่าขวดอะไรมันก็เพิ่มอ่ะราคามันแพงนะครับเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมันจะได้หรือเปล่านะครับ ครับก็เนี่ย แดงนี้สวยมากเนี่ยสามพันค่าส่งสามร้อยอันนี้ ห้าพันค่าส่งสามร้อยโอ้ดอกมาเต็มที่แล้วสวยไหมนี่ ห้าพันค่าส่งสามร้อยแล้วก็อันนี้ก็มีแดงดำตัวนี้นะครับแล้วก็มีแดงตัวนู้นแล้วก็มีม่วงตัวนี้มีขาวมีเหลืองตรงนี้ขาวเหลืองตรงนี้ดอก ดอกมันโรยไปแล้วนี่ก็สามพัน นี่ก็สามพันค่าส่งสามร้อยใครรับสองต้นนี้สองต้นนี้ขอห้าพันห้าขอค่าส่งสามร้อยใครรับต้นนี้ด้วยเป็นสามต้นขอเก้าพัน อ่าขอเก้าพันขอค่าส่งห้าร้อยนี่ใครจะเอาไม้ใหญ่ไม้ดีไม้สวยนะครับบางโตจะย้ายร้านแล้วนะครับก็ฝากท่านลูกค้า ช่วยซื้อบางโตหน่อยนะครับบางโตเอาตังค์ไปทำร้านข้างในก็ต้องยอมรับว่ามันต้องทำอะไรใหม่เยอะแยะต้องใช้เงินเป็นแสนในการย้ายร้านทีนึงมันไม่ใช่น้อยๆนะนะครับเฉพาะค่าขนย้ายก็โอ้โหเหนื่อยเหนื่อยนะครับก็วันนี้ตอกตอกลูกคิดแล้วว่ามันต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ประมาณแสนนึงในการยกทั้งหมดต้องไปเอารถรถเครนมายกนะครับเพราะอันนี้คนยกไม่ขึ้นแล้วนะครับเนี่ย เนี่ยเมตรห้าสิบนี้ต้องใช้รถเครนนะครับแล้วก็ มีทั้งหมดกี่ต้นน่ะนะต้องยกขึ้นรถเครนหมดเลยรถเครนค่าเช่ามันก็วันนึงก็หลายตังค์นะครับแล้วก็ต้องจ้างคนมาขน นะครับเพราะลำพังทีมงานบางโตมีอยู่สามสี่คนน่ะไม่ได้แน่นะครับต้องจ้างจ้างจ้างคนงานมาขนแล้วก็ ออฟฟิศตรงนั้นแล้วก็เนี่ยทั้งหมดที่เห็นเนี่ยก็คือต้องตัดต่อไปวางแล้วก็ต้องไปทำตอหม้อต้องโอ้โหบาน นะครับ ก็มีลูกค้าช่วยบางโตมาแหละ แต่ว่ามันก็ต้องหาเพิ่มมันไม่พอนะครับมันไม่พอเพราะนั้นก็ใครที่จะช่วยเหลือบางโตก็สั่งต้นไม้ได้เลยครับของดีๆนะครับเอาไปเลี้ยงต่อส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันบางโตไม่ได้เอาไม้กระเลวกระลาดให้ท่านลูกค้านะบางโตเลี้ยงให้จนมันสวยมันงามมันดีอ่ะเอาต่อก็ส่งต่อความสวยงามเนี่ย ไปนะครับหรือใครที่แบบว่าเออ ที่สถานที่ไม่มีแต่แต่พอจะมีสตุ้งมาสตังมาให้บางโตหยิบยืมได้ นะครับบางโตก็ขอหยิบยืมแหละบางโตพูดลูกผู้ชายตรงๆเนี่ยแหละนะครับบางโตตังน้อยตังไม่พอ นะครับบางโตก็ขอยืมให้บางโตยืมห้าหมื่นบางโตก็จะคืนเดือนละห้าพันห้าร้อยบาทสิบเดือน ให้บางโตยืมหนึ่งแสนบาทบางโตก็จะคืนเดือนละหนึ่งพันเอ้ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทสิบเดือน นะครับเพราะว่าบางโตให้กำไรได้เท่านี้นะครับเพราะบางโตก็เป็นพ่อค้าตัวเล็กๆอ่ะไม่ได้มีทุนรอนอะไรบางโตก็ขอความช่วยเหลือจากท่านลูกค้านี่แหละ นะครับนี่ก็ห้าพันค่าส่งสามร้อย สวยๆเลย นะครับสวยมากอันนี้ก็ห้าพันเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นสีนี้สีเดียวนะมีแดงอุดมทรัพย์ด้วยบางโตจำได้เนี่ยมีแดงอุดมทรัพย์ด้วยนะแต่กิ่งไหนไม่รู้ กิ่งนี้หรือเปล่าไม่รู้บางโตทำไว้อะเนี่ย นะครับนี่ ก็สวยต้นเนี้ยพร้อมสุดสวยสุดที่เป็นโตมาวางตรงนี้คือเนี่ยฟอร์มมันดีสุดและนี้ก็ลองลงมาข้างหน้าเนี่ยจะเป็นไม้ฟอร์มดีๆนะครับที่แบบเลือกมาเลยอ่ะดูดิ เนี่ยขนาดใบยังไม่เต็มนะยังฟอร์มดีขนาดนี้เหมือนกันเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ต้นละห้าพันค่าส่งสามร้อยสวยจริงสวยทนสวยนานนะครับชวนชมบังโตนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับรักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจต่อกันการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับความกตัญญูรู้คุณคนจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรือง ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ทำกิจการงานใดก็จะประสบความสำเร็จนะครับอย่าหลงลืมบุญคุณคนนะครับอย่ากตัญญูอย่ามองว่าสิ่งที่เขาช่วยเหลือเรามาเนี่ยให้เองด้วยการเสน่หาไม่คืนทำหมางเมินทำเฉยชาแล้วก็เขี่ยเขาออกจากระบบเขี่ยเขาออกจากการช่วยเหลือเขี่ยเขาออก หมางเมินอ่ะไม่สนใจ นะครับมันไม่ดีมันเป็นมันเป็นบุญเป็นกรรมกันตัวเราเองรู้ดีนะครับ รู้อยู่แก่ใจว่าใครมีบุญคุณกับเราไม่ต้องไปถามใครหรอกว่าใครนะครับตัวเราเองรู้ดีว่าใครที่มีบุญคุณกับเราก็ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ไปตอบแทนบุญคุณเขานะครับอย่าหมางเมินเพราะมันบาปกรรมมันติดตัวมันทำมาหากินไม่ขึ้น พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติสาปแช่งคนอกตัญญูคนหลงลืมบุญคุณคนทำมาหากินไม่ขึ้นลูกหลานครอบครัววงวานพ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ